กราบขอพรเพราะว่าเราจะมาทำธุรกิจแล้วที่กวางโจวเพราะฉะนั้นนะนี่เลยค่ะชื่อวัดก็คือว่าอูป่ายโรฮั่นถังนะคะหรือว่าแปลว่าพระพุทธเจ้า 500 พระองค์นะคะเดี๋ยวเข้าไปขอพรข้างในเขาพูดว่าคือถ้าเรามาที่กวางโจวอะค่ะถ้าเรามาได้ขอพรที่นี่เนี่ยก็เหมือนกับว่าความสำเร็จทุกอย่างที่เราปรารถนาจะสำเร็จ คือเข้ามาเลยก็จะเป็นพระสังกัจจายนะนะคะ เป็นเรื่องความร่ำรวยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคเรื่องลาภเดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆ แล้วก็ไหว้ทั้งหมด 500 พระองค์พอไหว้เสร็จจะมากราบขอพรให้สมปรารถนาที่จุดนี้ทั้งหมด 500 อิริยาบถซึ่งไม่ซ้ำกันเลยนะคะ สักพระองค์หนึ่ง คือดิฉันจะบอกเคล็ดลับในการสวดมนต์ที่นี่นะคะ แล้วก็ในการเดินขอพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ที่เป็นเทพเจ้าทั้งหมด 500 พระองค์นะคะ คือพอเราขอพรเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาจะมีทางเดินตามลูกศรนะคะ บอกแต่ละจุดก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมมีเทพเจ้าจีนต่างๆนะคะ เราก็จะเดินขอพรอธิษฐานสวดมนต์ดิฉันก็จะสวดมนต์ของพระแม่กวนอิมนะคะก็คือนะโมไตซื้อไตปุยกิโคกิวหลังกวงไตเลี่ยงกำกวงสีอิมปูสักนะโมฮวบนะโมเจงนะโมกิโคกิวหลังกวงสีอิมปูสักทั้งที่โตโอมกิลาฮโตกิอฮโตลอกิฮโตดิฉันก็จะภาวนาแบบนี้ค่ะ เดินจงกรมเดินวนไปรอบๆต่างๆ ทั้งหมด 500 พระองค์ เสร็จดิฉันก็จะขอพรค่ะว่าสิ่งที่ฉันอยากทำที่ประเทศจีนนี้ หรือธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างไร ทั้งหมดที่อยู่บนเพดานนี้นะคะ ก็คือจะมีลวดลายเกี่ยวกับบอกเรื่องราวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศจีนด้วย แล้วก็มีลายมังกรสถาปัตยกรรมสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปตรงนี้นะคะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันกร อันนี้คือพระแม่กวนอิมพันกรนะคะ ซึ่งอธิษฐานขอเรื่องการเงินโชคลาภความร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวขอกราบขอพรแป๊บหนึ่งนะคะ คือเราก็ได้เอาปัจจัยหยอดตู้ทุกจุดแล้วนะคะ ที่เป็นจุดไหว้ที่สำคัญสำคัญเสร็จ คือตรงนี้คือจุดที่จะบริจาคข้าวสารเดี๋ยวเราจะมาบริจาคข้าวสารหรือ donation เนี่ยค่ะ คือข้าวสารเงินของเรามาบริจาคก็เลยเขียนชื่อว่า สุภาวดี อันนี้คือสุภาวดีนะคะ ก็ได้ร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อที่จะทำบุญข้าวสารนี่ทำบุญข้าวสารไปที่นี่คือเหมือนทำบุญโรงทานนั่นเองนะคะ โรงทาน เดี๋ยวเราจะมาเดินภาวนากันดิฉันก็ท่องง่ายๆเลยในการเดินสัมมาอรหังสัมมาอรหังอธิษฐานเสร็จแล้วเขาก็เลยให้ข้าวสารนี้ที่ได้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้เราเอากลับไปบูชาที่บ้านที่ประเทศไทยนะคะ นี่เรามีของขวัญกลับไปเราจะต้องร่ำรวย Hualin Temple นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมบูรณะซ่อมหลังคากันก็คือ 1 แผ่นก็คือ 100 หยวนก็คือ 500 บาทประเทศเรานี่เองก็เขียนชื่อนะคะเดี๋ยวเขียนสุภาวดีทับอะไร แล้วก็หยอดตรงนี้แล้วก็เพื่อที่ได้ร่วมบุญที่ประเทศจีนนิดนึงเมื่อกี้ไปทำทานแล้ว อันนี้ก็ร่วมบุญบูรณะวัดนะคะหัวหลินนี่